อาจารย์บอกว่าทำตัวให้ว่างนี่แหละค่ะ <laughs> เพื่อจะรับงานหนักต่อไป เพราะว่าเจ้านายนะจะบ่นประจำว่ายูไม่ปล่อยงานคือไม่เคลียร์งานกระจายงานเงี้ยบางทีเดี๋ยวที่ว่าคุยกับอาจารย์ว่า
อืม อืมอืม
บางทีไม่ได้ดั่งใจก็
อืม
จะลงไปอินโวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอดีพอมาเรียนกับอาจารย์ก็เข้าใจว่าทำไมถึงเจ้านายถึงบอกว่ายูจะต้องมาเทคเนี่ยค่ะคอร์สเลยค่ะ
อืมอืมอืม อืมโอ้เจ้านายอ่านหลักสูตรอาจารย์รู้เลยใช่ไหมฮะว่าผลสุดท้ายต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เยี่ยมเลยครับแล้วได้อะไรครับวันนี้ได้แง่คิดอะไร
ก็ได้เข้าใจค่ะในการที่ว่า เราต้องมองดูว่าเราจะกระจายงานให้น้องแต่ละคนยังไงเขาเหมาะสมกับงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ซึ่งมันจะไม่ได้ดั่งใจในตอนแรก
ค่ะ ใช่ตอนแรกก่อนที่เราจะ การสร้างคนหรือปั้นคนแบบที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าเราสร้างคนขึ้นมาอะไรเงี้ยพอเขาเหมือนอย่างกับที่เขาบอกว่าพอไปอยู่กับคู่แข่งแล้วเราทำใจแล้วเราก็ hurt ใช่ไหมว่าทำไมเราปั้นขึ้นมากับมือแล้วทำไมเขา เหมือนกับอาจารย์บอกไม่มีที่ที่ให้เขาหรือยังไงเงี้ยพอตอนมองกลับมาว่าเหมือนเราได้ทำบุญมันก็โอเคค่ะ
ครับแล้วจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเรื่องอะไรครับสมมติถ้าเลือกสักเรื่องหนึ่งเลยเราคงเปลี่ยนหลายเรื่องแต่ถ้าอยากจะเลือกได้
อืม และค่ะ น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าการที่ว่าจะ train น้องขึ้นมาแทนเรานี่แหละมากกว่าค่ะ
อืม ตั้งเป้าตรงนี้เลยขอเสียงปรบมือครับผม
ผมคิดว่าเรื่องวันนี้ที่เรียนมาทั้งวันเนี่ย แก่นสำคัญของผมมีแค่คำว่า process คือกระบวนการที่จะนำไปใช้นะครับ ก็คือกระบวนการคิดต่างๆ ไม่ว่าหลักการอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราเข้าใจหลักการแล้วสามารถนำไปใช้ได้ถึงจะเกิดประโยชน์ อันนี้อย่างแรกนะครับ แล้วก็ เรื่องที่ชอบถามว่า เป็นคนที่ ยึดติดเกี่ยวกับการทำงานมาก เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงานมาก แล้วก็ คิดถึงทีมงานตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะติดหนึบอยู่ที่เนี่ยฮะอยู่ที่บริษัทไปไหนไม่ได้เลย ไม่เคยทิ้งงานปีหนึ่ง ลาพักร้อนหรือใช้ vacation ไม่เกิน 4 วันตลอด 3 ปีนี้ที่ผ่านมา ก็คงจะต้องกลับไปดูเรื่อง empowerment <laughs> คือต้องมอบหมายคนอื่นทำละ แล้วก็ เรื่องที่จะต้องทำทันทีก็คือเนี่ยฮะเรื่อง empowerment คือผมว่า โครงสร้างแข็งแรง ลูกน้องเราแข็งแรง บริษัทก็แข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือครับผม